ทุกคนนะคะเพชรกล้าขา อ่ารู้หรือยังคะหนูเห็นมาแล้วใช่ไหมคะลูกพี่จะหมุนปิงปองแล้วนะวันจันทร์ใช่ไหมคะพี่เดย์วันจันทร์ที่หนึ่งเออวันจันทร์ที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดที่ห้าสิบเอ็ดที่หนูจะให้โชคผู้คนนะคะลูกผ่านปิงปองพี่ขอสองตัวตรงๆในลูกแรกลูกเดียวได้เลยไหมคะแต่วันนี้จะหมุนสองลูกนะแต่ว่าเพชรกล้าโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนนะคะตามเลขที่หนูเห็นตามเลขที่หนูโดนจิตโดนใจจะให้นะพี่ไม่บังคับหนูนะว่าจะหนูจะให้รางวัลอะไรนะคะเอาเป็นว่าแล้วแต่หนูเห็นแล้วแต่หนูสบายใจที่อยากจะให้โชคผู้คนนะลูกนะแต่ว่าถ้าเกิดคนถูกหวยกันเยอะๆเราก็จะมีเงินสร้างเทวาลัยกันนะคะลูกนะ นะพี่ต้องการเงินอีกเยอะเลยนะคะนะแล้วก็หนูจะได้ค่าขนมค่าของเล่นด้วยนะโดยเฉพาะขนมของกินเยอะๆของเล่นเยอะๆนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่จะหมุนแล้วนะหวยไทยนะหวยรัฐบาลไทยที่ออกทางทีวีนะคะช่องสามสิบสองนะคะไม่ได้ช่องอื่นนะคะหวยอ่าที่ออกทางทีวีนะคะขอเพชรกล้าประทานพรด้วยนะคะลูกนะขอให้ท้าวเวสสุวรรณพระนารายณ์พระพรหมนะคะพระศิวะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สรสวตีพระพิฆเนศพญาครุฑพญานาคนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้น้องเพชรกล้าหมุนแม่นๆๆๆเลยนะคะลูกนะ อ่าพี่ขอลูกแรกลูกเดียวก่อนนะคะลูกนะอ่าสองตัวตรงๆเลยนะในลูกแรกลูกเดียวออกมาเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนตามที่หนูเห็นนะคะพี่ไม่บังคับหนูหนูจะให้รางวัลอะไรก็ได้แต่คนเขาอยากถูกสองตัวตรงๆนะคะลูกนะสองตัวล่างออกมาตรงๆเลยนะ โดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนด้วยนะคะ อ่านะอ่าลูกแรกได้แล้วค่ะสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ ห้าสี่ค่ะ ห้าสี่งวดที่ห้าเอ็ดได้ห้าสี่นะคะห้านะคะอ่าลูกแรกนะคะเดี๋ยวเราหมุนลูกที่สองเดี๋ยวลูกนี้ใส่ไปก่อนนะคะอ่าเพชรกล้าลูกแรกได้ห้าสี่นะคะอ่าห้าสี่นะเป็นอะไรได้เป็นสองสี่ได้ไหมคะอ่านี่นะ ต่อมาลูกที่สองนะคะ อ่ามาลูกที่สองค่ะเพชรกล้าวันจันทร์ที่สิบหกสิงหานะคะวันจันทร์ที่สิบหกสิงหาลูกที่สองนะหวยไทยหวยรัฐบาลไทยที่ออกทางช่องไทยรัฐสามสิบสองนะงวดที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ งวดที่ห้าสิบเอ็ดแล้ววันจันทร์ ที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ออกเลขอะไรคะ ตรงๆแม่นๆเลยนะคะลูกที่สองแล้วนะคะ อุ้ย ห้าสอง สีน้ำเงินทั้งคู่ค่ะเมื่อกี้ห้าสี่เมื่อกี้อันนี้ห้าสอง เลขที่เอามาไขว้กันน่าสนใจมากเลยนะมีห้าสี่ห้าสองไขว้ไปมาก็มีสองสี่ด้วยเนาะห้าสี่สี่ห้าห้าห้าสองสี่สี่สองมีแค่นี้เองนี่งวดเนี้ยนะคะเดี๋ยวเอาลูกอันนั้นออกมาก่อนเดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนนะคะ
เอาละครับ ก็เราหมุนปิงปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปเลขนะครับ
ใช่
ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะแบ่งปันเพื่อให้ท่านไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม
ซูมเข้ามาเลยค่ะ
อ่าซูมเข้ามาเลยครับ
อ่าโฟกัสชัดเจนไหมคะถ้าคุณงบน้อยคุณเล่นตามที่คุณเห็นในลูกปิงปองพอค่ะไม่ต้องมาว่าทอฝันหรือเพชรกล้าหรือพี่เดว่าให้เลขเยอะจะเยอะหรือไม่เยอะต่อให้เราให้เยอะยังไง
ใช่แล้ว
คุณก็ซื้อตามกำลังของคุณอยู่ดี
ใช่ครับ
นะนะคะตามที่ชอบเลยค่ะมีลูกแรกที่หมุนออกมานะคือห้าสี่ลูกที่สองคือห้าสองค่ะ
ครับผม
จับไขว้ไปไขว้มาได้ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะคะก็เป็นสองสี่สี่สองห้าสี่สี่ห้าเท่านั้นเองนะคะห้าสี่ห้าสองเนี่ยห้าห้าสี่สองสองสี่มีแค่นี้ค่ะมีแค่นี้จริงๆนะคะงวดนี้นะคะเพราะเราใช้ปิงปองเซตใหม่ไม่มีภาษาอังกฤษข้างบนแต่ถ้าเกิดใครงบเยอะจะซื้อตามทอฝันที่ทอฝันชอบก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูเลขอ่าสองตัวสามตัวของทอฝันกันที่นอกเหนือจากปิงปองนะคะอ่าอันนี้ค่ะตามนี้นะคะแล้วแต่ชอบเพราะยังไงนะคะคุณก็ซื้อตามงบของคุณเองแต่ว่าปิงปองออกมาเป็นห้าสี่กับห้าสองมันดูเป็นตัวอื่นไม่ได้นะคะก็ดูนะคุณแต่ว่าทอฝันไม่ได้เขียนห้าห้านะคะนะทอฝันไม่ได้เขียนเลขเบิ้ลห้าห้าเขียนแค่หกหกกับเจ็ดเจ็ดคุณจะซื้อห้าห้าก็เรื่องของคุณนะพี่เลยเนาะนะแต่ทอฝันไม่น่ามาหรอกนะห้าห้าแต่แล้วแต่นะนะก็มีห้าสี่กับห้าสองก็ดูเนี่ยแค่นี้พี่เดย์เห็นเป็นเลขอะไรอะก็เด่นสามตัวนี้ที่เป็นสีดำอะ
ครับผม
ห้าสี่ห้าสองกลับกันเองนะคะห้าสี่สี่ห้าสองสองห้าห้าสอง
ครับ
นะคะสี่สองสองสี่นะคะตามนี้นะคะที่วงกลมให้คือเด่นมากนะคะเห็นไหมคะเราเลขกันเลขกันคืออะไรคะไม่ได้อยู่ในปิงปองก็จริงแต่เป็นเลขที่ทอฝันชอบเฉยหกสี่เก้าสี่หกสองเก้าสองเจ็ดสองเจ็ดห้าค่ะเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดค่ะอันนี้คือเลขกันคือเลขที่ทอฝันใส่เพิ่มไปในปิงปองเพราะว่าปิงปองงวดนี้ได้แค่สามตัวเองคือห้าสี่ห้าสองสี่สอง
ครับ ครับ
กลัวว่าคนจะไม่ได้เสียตังค์เล่นเยอะทอฝันก็เลยอยากให้คนเสียตังค์เพิ่มอีกค่ะ <laughs> แล้วแต่ใครงบน้อยก็เล่นสามตัวนี้นะคะพี่เดย์สามตัวไปกลับก็เท่าไหร่คะ
ครับ
เล่นห้าสี่สี่ห้าห้าสองสองห้าสี่สองสองสี่ก็หกตัว
ครับ ก็กลับไปกลับมาในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ
นะคะ
ก็แนะนำนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ใช่
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะ
อ่าสองเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะและถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะคะวันจันทร์อาจจะมีเบิ้ลบ้างนะแต่นานๆมาทีนะคะ
วันจันทร์วันที่สิบหกนี้ตรงกับวันพระนะครับนะครับ
ใช่ก็อาจจะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ด
อาจจะเป็นเบิ้ลเป็นหามนะครับ
หกหกแต่ไม่น่าจะกระดกเป็นเก้าเก้านะหกหกเจ็ดเจ็ดมีแค่นี้นะคะหกหกเจ็ดเจ็ดนะแต่ถ้าเกิดใครศูนย์นะคะถ้าเกิดใครชอบศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองทอฝันเอาศูนย์มาจากไหนเพราะว่าสี่คือเป็นศูนย์ได้นะคะสี่เป็นศูนย์ได้นะคะสี่กับศูนย์คล้ายกันยังไงไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะมันเขียนเป็นมีรูตรงกลางเหมือนกันนะสี่ก็ทะลุมีรูตรงกลางนะคะแล้วก็ศูนย์ก็มีรูตรงกลางประมาณนั้นนะคะเออก็เลยก็เลยได้ออกมาเป็นศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์สี่นะคะถ้าศูนย์มาถ้าใครชอบศูนย์นะ
ครับ ครับ
นะถ้าใครไม่ชอบศูนย์ก็ไม่ต้องดูค่ะสำหรับสามตัวนะคะถ้าใครไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดใครไม่มีโชคในการเล่นสามตัวไม่เคยถูกก็ไม่ต้องเล่นค่ะเพราะสามตัวเล่นยากสาทอฝันก็เลยใบให้สามชุดนะคะสำหรับเลขสามตัวจับในปิงปองมาใส่ห้าสี่กับห้าสองก็เป็นห้าสี่สองเลยค่ะ ห้าสี่สองหกสี่สองเก้าสี่สองมาจากไหนทอฝันชอบก็เลยเขียนขึ้นมาเฉยๆค่ะ <laughs> หก ห้าสองกับเก้าห้าสองก็เขียนขึ้นมาเฉยๆค่ะแล้วแต่จะตามก็ได้นะคะแล้วก็หกห้าสี่เก้าห้าสี่ค่ะแต่ถ้าเกิดทอฝันจะเลือกนะคะ ทอฝันขอวงให้นะคะขอวงให้สองตัวนี้ค่ะชุดนี้ค่ะ สามตัวนะคะสำหรับชุดสามตัวทอฝันเขียนให้สี่ชุดแต่ทอฝันวงวงให้สองชุดนะตรงนี้กับตรงนี้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะวงให้แล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีดวงเล่นสามตัวไม่เคยถูกก็ไม่ต้องเล่นเนาะเล่นสองตัวให้มันถูกเถอะงวดนี้มีแค่นี้ค่ะพี่เดย์
ครับ ครับผม
อ่าถือนะพี่เดย์ชอบตัวไหนคะ
ครับ ก็ ที่ผมชอบนะครับ ก็คือชอบห้าสี่นะครับ ชอบห้าสี่
ห้าสี่เลขบ้านพี่เดย์ด้วยเนาะห้าสี่สี่ห้า
นะครับ ชอบสี่สอง สองสี่
ค่ะ
นะครับ ชอบเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับชอบแค่นี้ครับ
อ่าชอบเลขกันทอฝันด้วยนะมีแค่นี้ค่ะ
<laughs> ครับ สำหรับคนนะครับ จะหลายคนที่ถามผมมาว่าทำไมผมถึงถูกลอตเตอรี่บ่อยนะครับ มาดูตรงนี้เลยครับ มาดูใกล้ๆกันนี้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งแรกที่ผมบูชาก็คือว่านจับเงินจับทองนะครับ หรือว่านพญาเล็บคุดนั่นเองนะครับ ตัวผู้นะครับจะเป็นสีดำเอ่อตัวผู้จะเป็นสีดำเนาะ
ใช่ค่ะตัวเมียสีขาว
อ่าตัวผู้ จะเป็นสีดำ ตัวเมียจะเป็นสีขาว ตัวผู้หาทรัพย์ ตัวเมียเก็บทรัพย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สมัยก่อนผมก็ใส่แค่ใส่สร้อยธรรมดา แต่วันนี้ผมจับทั้งเงินจับทั้งทองนะครับ องค์นี้เช่าบูชาหกร้อยบาทนะครับ เช่าบูชาหกร้อยบาท แล้วก็ พระพิฆเนศนะครับผม พระพิฆเนศนะครับ ปางเศรษฐีหรือปางทักทุเศษนะครับ องค์นี้เช่าบูชา หนึ่งพัน บาท เช่าบูชา หนึ่งพัน บาทนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากแนะนำนะครับ อันนี้นะครับ ผมใส่มาผมเช่าบูชาเนี่ยทำให้ผมมีโชคมีลาภและเสริมโชคลาภไม่ได้บอกว่าทุกคนที่เช่าไปจะถูกหวยจะมีโช่คมีลาภนะครับ
ใช ค่ะครั้งที่แล้วพี่เดย์ก็ถูกได้ตั้งสามรางวัลนะคะลอตเตอรี่นะคะ
ครับ เป็นเพียงการแนะนำนะครับ สิ่งมงคลเพื่อเสริมดวงเท่านั้นนะครับ ก็สนใจนะครับ สั่งเช่าวัตถุมงคลนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ และสำหรับงวดนี้ก็เลขเป็นดังนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน่โชคดีนะครับ
โอเคค่ะ ใช อ่านะคะ
ในวันที่ สิบหกสิงหาคมนี้
ซูมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะเลขปิงปองตามนี้ค่ะ